โอ้ โอ้ย ปัญหามันตรงนี้ผู้ชม นี่แหละ เจาะพื้นที่ยังไงต่อ เอา นิดเดียว นิดเดียว อีกนิดนึง
สื่อได้นะ ต่อเตอร์ไฟเราเดิน
ใส่โซ่กันแล้วครับ มา คราวนี้เตรียมที่จะกู้อีกแล้ว ภาวนาครับ ให้เดินขึ้นไปเลย โอ้ย หมดไม้เป็นไร่เลย ในแปลงนี้มีเท่าไหร่เนี่ย โค่นไม้หมด ไป พี่เลี้ยงครับ มีโค้ช เสี่ยชนบอกว่ากดไว้ แล้วก็เดินมาเลย โอ้ ถ้าขึ้นฝั่งนู้นนี่น่วมนะ ข้างบนนี้ก็น่วมเหมือนกันฮะ เห็นไหม เป็นดินหนังหมูหมดเลย นี่ครับ โค้ชชวน จาก ช.ถาวร โอ้ย มันอยู่ก็มีความพี่น้อง โอ้ ขึ้นยากเติบอยู่เด้อเนี่ย มา เริ่มดึงกันอีกรอบแล้วครับผู้ชม ซานี่เข้ามาใกล้ไม่ได้นะ โอ้ย ขุดไปแล้ว ไม้มันปลิ้นฮะ ต้องกดให้ลงนะ กดไม้ลงให้จมเลย เออ อย่างนั้นแหละ เออ นั่นแหละ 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 ไปเลย ไปเลย ขึ้นเลย ไป ไปเลย โอ้ เนี่ยครับ ช่วงที่มันลำบาก คือช่วงที่มันจะเกยฝั่งนี่แหละ มา จับตาดูครับในช็อตนี้ สานีดึงครับ ดึงเอวไว้นะ แล้วก็เขาจะใช้เป็นมือฮะ ในการจ้วงดินขึ้นไป ไป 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 ฮึบ โอ้ ขึ้นแล้ว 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 ไปเลย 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 รองหมอนให้ไว้ โอ้เว้ย เอา ทรงนี้ถือว่าดี ไปเลย ไปเลย ไม่ต้องหยุด ไปเลย ไปเลย เออ ไปเลย ไต่ไปเลย เออ นี่แหละ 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 โอ้ย รอมาตั้งนานผู้ชม เอา สุดจัดครับ โอ้ นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องการ เดี๋ยวมาดูร่องรอยฮะ โอ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแล้วก็ต้องหาไม้หมอนนะครับ ปูเป็นแนวเดินไป เพราะว่าตอนออกก็ท้าทายเหมือนกัน เอา เรียบร้อยครับคลิปนี้ 3 วันเต็มๆ ครับ 3 วัน 2 คืน กับภารกิจมาดึงรถเกี่ยว แต่ว่ารถเกี่ยวนี่ขึ้นเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่รถแมคโครเราครับ รับศึกหนักเหมือนกัน ไปเลยเนาะ แน่นปึกเลย ไปเลย เออ ใส่เกียร์กระต่ายไปเลย โอ้ โอ้ย ปัญหามันตรงนี้ผู้ชม นี่แหละ เจาะพื้นที่ยังไงต่อ เอา นิดเดียว นิดเดียว อีกนิดนึง
สื่อได้นะ ต่อเติมปล่อยเราเดินมาเทียบเลย ไม่ ลุก
นี่ขนาดจิ้มดูแล้วผู้ชม โอ้ มาทรงเดิมอีกแล้วครับแม่ พลิกตัวแป๊บเดียวเองอะเนี่ย ท่านผู้ชม เอาเราต้องขึ้นจากหมุดนี้ให้ได้ครับ ขึ้นจากผลักตรงนี้ให้ได้ก่อน โอ้งานนี้น่าจะปูถึงนู่นแล้วครับ หนักหลังฮะ เอาหลายคนคงจะสงสัยนะครับทำไมซานี่เขาไม่เข้ามาช่วย ขยับมานี่มีจมแน่นอนนะ จับตาดูครับมีแรงไหมถ้าแบบนี้เนี่ย โอ้ เดินเดินเดิน เอา ฮึบฮึบมาอุ้ยเอาเดินเลยเดินเลยเดินเลย ขึ้นแล้วนั่นน่ะ เอาไปเลย โอ้ โอ้ย กดลงอีกสูงแรกเลย หนักหลังนะฮะการนี้ กดยันลงหน่อย ดินกะทิครับ น้ำออกมาเยอะแล้ว โอ้ย ยังปั่นนะฮะอย่างเงี้ย เดินอีกเดินอีกเดินเลย แหม่เหมือนไปเขย่าน้ำมันฮะ สถานการณ์ตอนนี้ครับ น่าจะแบบนี้ไปเรื่อย อีกประมาณ 200 เมตร ถึงถนน เดี๋ยวต้องหาไม้ให้มารอง น่าจะอีกวันหนึ่งครับ ลองติดตามกันดูในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้จอดท่านี้ก่อนน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ